สาวเขาทางคุณแม่จะได้หรือเปล่า ผมชอบลูกสาวแม่ครับถ้าแม่รับสมัครลูกเขยน้องเขาสวยเหมือนคุณแม่
สวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับช่อง Mark Remap อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มีกระแสมานะครับ ก็คือ กระแสของ ฝาสี่วาล์วนะครับ ตัวใหม่นะครับ เป็น ฝาสี่วาล์วพวกไอ2021 นะครับ เป็นงานของ ช่างกอนะครับ เดี๋ยวผมจะมา พูดถึงว่า ถ้าเราอยากจะเอามาแปลงนะครับ ใส่นะครับนี่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ฝาสี่วาล์วของช่างกอนะครับ เป็นสี่วาล์วเครื่องบล็อกใหม่นะเพื่อนๆนี่เป็นเสื้อของเรานะครับ ผมได้วิเคราะห์นะครับ แล้วก็ดูที่ช่างกอบอกมานะครับ แล้วผมมาพูดเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ ที่สนใจนะครับ อยากจะเอาฝาสี่วาล์วของเครื่อง Gen 2นะครับ คือพวก สี่วาล์วพวกเครื่องบล็อกใหม่นะครับ เอามาแปลงใส่นะครับ เพราะว่ามัน เกือบจะใส่ได้นะครับ แทบจะใส่ได้เลยนะครับ กับเครื่องบล็อกเก่านะครับ เราจะแค่มาแปลงนิดหน่อยนะครับ ก็มาดูว่า แปลงยังไงนะครับ เดี๋ยวผมมา ให้ดูนะครับ ไอ้นี้คือ ปะเก็นนะครับปะเก็นของตัวใหม่นะเพื่อนๆ ดู เผื่อใครอยากจะแปลงนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นปะเก็นของ เครื่องบล็อกใหม่นะครับ ถ้าเราจะเอามาใส่ 110i พวก S4 ตัวเก่านะครับ ก็แค่แปลงที่เสื้อนะครับ จะง่ายนะครับ เราเอาฝาเดิมเลยนะครับ เอา ฝาเราไม่ต้องไปแปลงนะครับ เราแปลงที่เสื้อสูบของ เรานะครับ แล้วก็ฝาใส่ได้ครับ ดูนะครับ นี่เป็นปะเก็นนะครับ นี่นะครับ ผมจะวางให้ดู รูเสาสีต้นนะครับ นี่นะครับ ใส่บูท นี่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ ดูนะครับ รูเสาสีต้นตรงกันนะครับ ตรงกันหมดนะครับ ไม่มีเยื้องรูนะครับ มองทะลุนะครับสี่ตัวนะครับ รูเสาสีต้นเท่ากันนะครับ จะต่างกันตรงนี้นะครับเพื่อนนี่มาดู ข้างเสื้อนะครับ นี่ ของตัวใหม่นะครับ ข้างเสื้อจะอยู่ข้างนอกนะครับ เราจะทำการเชื่อมพอกที่เสื้อสูบนะครับ แล้วบางคนถามว่า น็อตข้างเสื้อจะใส่ยังไงนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเคยทำพวกหัว125 4 วาล์วนะครับ น็อตข้างเสื้อไม่ใส่ก็ไม่เห็นมีปัญหานะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ ไม่มีผลต่อ การใช้งานนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราก็จะเชื่อม เพื่อให้หน้าฝาของ ฝาตัวใหม่นะครับ มาประกบลงพอดีนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหม ตรงที่นิ้วชี้ผมชี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ เราก็จะเชื่อมพอกตรงนี้ขึ้นมานะครับ เชื่อมอลูมิเนียมพอกขึ้นมา เหมือนในรูปนะครับ ที่ช่างกอแปลงนะครับ แกก็ทำคลิปให้ดูนะครับ ผมก็มาทำคลิปแยกให้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยาก ซื้อฝา4 วาล์วของ เวฟ110 2021 แล้วก็เวฟ125 2023 ไปใส่นะครับ ก็จะ อยากอยู่ในหลักเดิมนะครับ ไม่อยากไปเปลี่ยนหลักนะครับ เป็นแข้งเดิมนะครับ หลักเดิมนะครับ จะได้ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ แต่ว่าเป็นพวกหัว125ผมก็เคยทำนะครับเผื่อใครอยากดูก็ไปย้อนดูในช่องผมได้นะครับ ผมทำมาประมาณ 6 เดือนนะครับ แต่ว่าเครื่องตัวนั้นผมขายไปแล้วนะครับ ผมจะ พามาดูเป็นแบบ หลักเดิมนะครับ ตัวนั้นมันเป็นหลักใหญ่นะครับ หลัก125เก่านะครับ ก็แรงนะครับ แต่ปัญหาที่พบคือ มันลูกใหญ่นะครับ มันใช้งานทุกวันไม่ได้ท่อมันดังนะครับ ลูกใหญ่เกินนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบนะครับ นี่นะครับ เราก็จะแปลงที่ตามที่ผมบอกนะครับ ก็แปลงข้างเสื้อนะครับเพื่อนๆนี่ แปลงตรงนี้ข้างเสื้อเชื่อมพอกขึ้นมานะครับ แล้วก็มิลลิ่งนะครับ ถ้าบางคนอยากจะใส่ น็อตข้างเสื้อนะครับ เราก็แปลง เราเชื่อมตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เชื่อมพอกตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นหน้าแปลนให้มัน มารับกับบ่าที่ฝา ตัวใหม่นะครับ จะกดนะครับ บ่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เรามาเจาะ นะครับ ยึด ไม่ยึดก็ได้ครับ เราทำแค่ตัวบนก็ได้นะครับ เราก็แปลงหน้าแปลนเชื่อมขึ้นมาครับ แล้วก็เจาะรูตาบเกลียวนะครับ ใช้น็อตสั้นนะครับ ยึดเสื้อกับฝาครับ เสื้อข้างเสื้อไม่ต้องไปยึดกับตัวแข้งครับ เรามายึดแค่ตัวเสื้อสูบกับฝาสูบนะครับ แค่นั้นพอนะครับ อยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ แปลงใส่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ หลักเสาเท่ากันนะครับ ใครอยากใส่ก็ลองดูคลิปผมเป็นตัวอย่างนะครับ สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ นี่ครับแนวทางก็ ท่อนล่างก็เดิมๆเลยครับ เราใช้เสื้อสูบ 110i นะครับ สวมเข้าไปใน 110i บล็อกเก่านะครับ เสื้อมันก็ปกติ แค่แปลงตรงนี้ครับ นี่เชื่อมพอกเนื้อให้มันแบบ นี่นะครับ ดูตรงนี้ มันจะเกินมานิดหน่อยนะครับ ประมาณคีบตัวนี้นะครับ นี่คีบตัวนี้เอาเชื่อมพอกขึ้นมาให้มันเป็นบ่ารับกับฝาสูบนะครับ ประมาณนี้ ก็สามารถใส่ฝาของช่างกอได้นะครับ เนี่ยครับ ช่างกอก็แปลงให้ดูนะครับ ผมก็ได้แนวทางมาจากช่างกอนะครับ ผมก็เลยลองหาปากกินนะครับ มาเทียบดูนะครับ หลักเสาก็ตรงปกตินะครับ4ต้นนะครับ หันได้ปกติ แค่เสาข้างไม่ตรงเองนะครับ เราก็มาเชื่อมพอกตรงนี้ให้หน้าแปลนมันใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะรับกับบ่าของ ฝาสูบนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ เชื่อมที่ฝานะครับ เพราะว่าฝาสูบ มันจะเนื้อมันจะมาไม่เต็มนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะตรงนี้มันจะไม่พอนะครับ ถ้าเราอยากไม่ต้องเชื่อมเสื้อก็เชื่อมที่ฝาครับ ฝาก็ดูประมาณนี้ครับ มันจะวางมาอย่างนี้ เราก็เชื่อมที่ฝาตรงประมาณนี้นะครับ มันน่าไปกิน แต่ว่าถ้าเชื่อมที่ฝามันก็ มีสิทธิ์ที่พวกบ่าวาล์วจะเสียหายนะครับ เพราะว่าฝามันจะเกิดความร้อนนะครับ เพื่อนๆ ถ้ามันเกิดความร้อน พวกบ่าวาล์วอะไรอาจจะบิด เราก็ต้องปาดฝาใหม่นะครับ อาจจะเสียฝา หรือมีข้อเสียเยอะนะครับ ทำที่เสื้อจะง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าทำที่เสื้อก็บางทีเราเปลี่ยนเสื้อก็ต้องทำใหม่นะครับ หรือใครจะเสี่ยงทำที่ฝาก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ถ้าฝามานะครับ ผมจะเอามารีวิวให้ดูนะครับ เพราะว่าผมก็ได้สั่งฝาไปนะครับ ผมก็ว่าจะแปลงอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ